สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าอาจารย์แทน อายุรศาสตร์แพทย์แผนจีน ง่ายนิดเดียว รอบนี้นะคะจะเป็น EP ที่ 2 แล้วของโรคเฟยเหวยนะคะ หรือโรคปอดหมดสภาพทางการแพทย์แผนจีน ใน EP นี้นะคะเราจะมาพูดถึงการจำแนกกลุ่มเพื่อการรักษาโรคนะคะ โดยในโรคนี้นะคะจะมีแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ ในส่วนของการจำแนกเพื่อการรักษาโรคค่ะ เรามาดูกันที่กลุ่มแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ 1 กลุ่มอาการร้อนพอง หรือซูเย่อเจิ้งนะคะ อาการทางคลินิกค่ะ คนไข้จะมีอาการไอ เสมหะเป็นฟอง แต่ปริมาณน้อย ค่อนข้างเหนียว หรือไอมีเสมหะปนเลือด เสียงไม่ก้อง หายใจถี่หอบ กระชั้น ตามด้วยกลุ่มอาการร้อนพอง เช่น คอแห้ง ปากแห้ง ช่วงบ่ายมีไข้ รูปร่างผอม ผิวหนังแห้ง ลิ้นแห้งนะคะ ลิ้นแดง ชีพจรละเอียดเร็ว ซี่ซั่ว หรือเร็วไม่มีแรง หรือซูซั่วนะคะ หลักการเปี้ยนเจิ้งมี 2 ประเด็นคือ 1. เวลาไอเสมหะมีน้อยและเหนียวกว่า 2. มีกลุ่มอาการร้อนพอง กลไก ความร้อนจากอินพองทำให้หน้าที่ของปอดผิดปกติไปหรือใช้งานไม่ได้ หลักการรักษาเน้นขจัดความร้อนเพิ่มอินทำให้ปอดชุ่มชื่น สร้างจิงเย่ ตำรับยาแนะนำ2ตำรับคือ 1. ไม้เหมือนตรงทาง 2. ชิงเจ้าจิ้วเฟ่ยทาง ค่ะ ไม้เหมือนตรงทางนะคะ จะประกอบไปด้วยตัวยา ไม้ตรง ไท่จือเซินนะคะ จิงหมี่ กานฉ่าว ต้าจ่าว ปั้นเซี่ย ไม้เหมือนตรงนะคะ เป็นยาหลักใช้มาก ปริมาณ 20-25 กรัม มีสรรพคุณเพิ่มอินปอด ช่วยให้ปอดชุ่มชื้น ไท่จือเซิน จิงหมี่ กานฉ่าว ต้าจ่าว มีสรรพคุณบำรุงชี่ม้าม เพิ่มหรือช่วยปอดนะคะ ปั้นเซี่ยมีสรรพคุณรสชี่ปอด แก้ไอ ขับเสมหะ ชิงเจ้าจิ้วเฟ่ยทางนะคะ ประกอบด้วย ซางเย่ สือเกา อาเจียว ไม้ตรง หัวหมาเหริน ไท่จือเซิน กานฉ่าว ซิ่งเหริน ผีพาเย่ ซางเย่สือเกานะคะ มีสรรพคุณขจัดความร้อนในปอด เออเจียวหรืออาเจียวนะคะ ไม้ตรง หัวหมาเหริน มีสรรพคุณเพิ่มอินปอดให้ความชุ่มชื้น ไท่จือเซินกานฉ่าว มีสรรพคุณบำรุงชี่ม้าม เพิ่มช่วยปอด ซิ่งเหลินผีพาเย่มีสรรพคุณระงับไอขับเสมหะ ตำรับทั้งสองมีการใช้แตกต่างกัน คือไม่เหมือนตงเน้นความชุ่มชื้นนะคะ เน้นให้ความชุ่มชื้นปอดเป็นหลัก ชิงเจ้าจิ้วเฟยทางจะเน้นในการขจัดความร้อนในปอดและแก้ไอ ดังนั้นถ้าอิงพองชัดเจนให้ใช้ชิงเจ้าจิ้วเฟยทาง การเพิ่มลดตัวยา 1 เนื่องจากกลุ่มอาการมีไฟโบรซิสในปอด ระยะเวลาในการรักษาจะนาน นอกจากมีกลุ่มอาการร้อนพองแล้ว ยังมีอาการชี่ติดขัด มีเสมหะ มีเลือดคั่งปะปนกัน จึงต้องเพิ่มยาในกลุ่มช่วยเดินชี่สลายเสมหะ สลายเลือดคั่งเข้าไป เช่น ชวนชง ต่านเซิน หงฮัว มู่เชียง เซียงฟู่ มีตัวยาหนึ่งปัจจุบันวิจัยพบว่าสามารถรักษาไฟโบรซิสที่ปอดและตับ เป็นยาในกลุ่มขับน้ำคือ ฝางจี่ มีสารสำคัญสามารถรักษาไฟโบรซิสที่ปอดและตับได้ดี สามารถเพิ่มฝางจี่ 20-25 กรัมในตำรับยาได้ ปัจจุบันฝางจี่ถูกนำไปใช้ในการสลายเลือดคั่งได้อีก 2. ถ้าไอรุนแรงเพิ่มยาแก้ไอ 3. ถ้าไอมีเสมหะปนเลือดเพิ่มซานชีเฟินและยาเย็นห้ามเลือดได้ 4. ถ้ามีอาการร้อนพองชัดเจน เพิ่มยาขจัดร้อนพอง 5. ถ้าอินพองมาก นอกจากเพิ่มไม้เหมือนตง น้ำหนักมากแล้วยังสามารถเพิ่มซาเซิน เทียนตง สวนเซิน อู่เว่ยจื่อ เก๋อเกิน เทียนฮัวเฟิน 2. กลุ่มอาการเย็นพองหรือซูหานเจิ้ง คนไข้จะมีอาการทางคลินิกคือ ไอ น้ำลายเป็นฟองใส ค่อนข้างมาก ไม่กระหายน้ำ หายใจสั้น เวียนศีรษะ อ่อนเพลีย รับประทานอาหารได้น้อย ตัวเย็น ปัสสาวะมาก ลิ้นซีด ชีพจรอ่อนเร็ว หลักการเปี้ยนเจิ้งหรือวินิจฉัยมี 2 ประเด็นคือ 1. ไอ เสมหะเป็นฟองมาก ปริมาณมาก 2. มีกลุ่มอาการเย็นพอง เช่น ตัวเย็น กลัวหนาว ปัสสาวะมาก อ่อนเพลีย ลิ้นซีด ชีพจรไม่มีแรง กลไก เกิดจากชี่ปอดไม่สามารถลำเลียงจิน หรือจินสร้างไม่พอ หรือจินจากปอดกระจายไม่ได้ กลายสภาพเป็นเสมหะน้ำลายเหนียว ขณะเดียวกันความอุ่นที่ปอดไปให้ปอดไม่เพียงพอ ทำให้เกิดความเย็นพองที่ปอด หลักการรักษาคืออุ่นปอดบำรุงชี่ ตำรับยาแนะนำ2ตำรับคือ การเฉาการเจียงทาง และเซิงเจียงการเฉาทาง การเฉาการเจียงทางประกอบด้วย จื้อการเฉาการเจียง จื้อการเฉามีสรรพคุณอุ่นบำรุงจงเจียวบำรุงชี่ การเฉา ขออภัยค่ะ กันเจียงมีสรรพคุณอุ่นปอดและม้าม เซิงเจียงกานเฉาทาง ประกอบด้วยเซิงเจียง เหรินเซิน ต้าเจ่า กานเฉา เซิงเจียงมีสรรพคุณอุ่นสลายความเย็นในปอด เหรินเซินกานเฉามีสรรพคุณบำรุงชี่ปอดและม้าม ทั้งสองตำรับนี้วิธีการใช้ต่างกัน ตำรับแรกอุ่นปอดแรงกว่าตำรับหลัง ถ้าเย็นพร่องมากใช้กานเฉา กานเจียงทาง ถ้าเย็นพร่องไม่มากใช้เซิงเจียงกานเฉาทาง การเพิ่มลดตัวยา 1. ยาทั้งสองตำรับมีตัวยาไม่มาก ไม่พอจะใช้รักษาเฟยเหวย ต้องเพิ่มยาเดินชี่สลายเสมหะ เช่น ชวนชง ต่านเซิน หงฮัว มู่เซียง ยี่จิน ฝางจี่ 2. ถ้าเย็นพร่องชัดเจนมาก เช่นกลัวหนาว ตัวเย็น ปัสสาวะบ่อย ให้เพิ่มโรกุ้ย ฟู่จื่อ ช่วยเพิ่มความอุ่นสลายความเย็น แต่การใช้ฟู่จื่อต้องระวังเพราะฟู่จื่อเป็นยามีพิษ 3. ชี่พร่องมาก เช่นมีอาการเหงื่อออกง่าย จื้อฮั่น หายใจสั่น เพลียไม่มีแรง เพิ่มหวงฉี น้ำหนักมากเป็น 30 กรัม ไฟโบรซิสในปอดแบ่งเป็น 3 ระยะ คือระยะแรก ระยะกลาง และระยะท้าย ถ้าเป็นระยะแรกใช้ยาสมุนไพรจีนรักษาบรรเทาอาการได้ดี ยังช่วยชะลอไม่ให้กลายเป็นระยะกลางระยะท้าย แต่ถ้าพบเป็นระยะกลางหรือระยะท้าย ผลการรักษาจะไม่ดีเท่าระยะแรก ควรใช้การรักษาร่วมกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ค่ะ ในส่วนของโรคเฟยเหวยหรือโรคปอดหมดสภาพนะคะ อาจารย์แทนก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักศึกษาหรือผู้ที่สนใจฟังมาจนจบคลิปมีความสุขนะคะ และก็สอบผ่านทุกๆรอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้อาจารย์แทนขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ